พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง
สวัสดีครับ ผมเมธีเนาดม ศึกษานิเทศชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1มีกิจกรรมดีๆ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนและบุคลากรในสังกัด ได้ร่วมเรียนรู้ในกิจกรรม สืบสานงานศิลป์ถิ่นพนมนาคา ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้ศิลปะเป็นฐาน ตามโครงการขับเคลื่อนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วิถีใหม่ วิถีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต1ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มีนาคม 2566 ณ หอประชุมพระเทพวรมุนี เชิญทุกท่านไปร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นำโดยนายอภิชัยธรรมมาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ได้จัดค่ายวิชาการ สืบสานงานศิลป์ ถิ่นพนมนาคา ตามโครงการขับเคลื่อนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมพระเทพวรมุนี และได้มอบหมายให้ดร.นฤมล สุภาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1เป็นประธานเปิดงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เข้าร่วมรับการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยใช้ศิลปะเป็นฐานในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยวิทยากร ท่านอาจารย์สงวน มั่งมูล ศิลปินผู้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ในงานศิลปะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สงวนมั่งมูลนะครับ เป็นวิทยากรจากจังหวัดสกลนคร วัตถุประสงค์ของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าของสพทต่างๆนะครับก็เน้นในเรื่องของการให้ผู้เรียนในสายนี้นะครับได้เรียนรู้สืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งการต่อยอดด้วยภูมิปัญญาเดิมกับภูมิปัญญาใหม่เข้าด้วยกัน ด้วยเทคนิคและเทคโนโลยีในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งที่ปรากฏอยู่เพื่อเชื่อมโยงกับของเก่าและของใหม่ เพื่อ create มาต่อยอดให้เป็นปัจจุบัน
ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีต และเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำหรือสร้างแนวความคิดไว้ทั้งหมด รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดจากเจตจำนงของมนุษย์ ตลอดจนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือธรรมชาติที่มีผลต่อมนุษยชาติ เป็นบันทึกประสบการณ์ของมนุษยชาติที่มีคุณค่าควรแก่การศึกษาเพื่อเป็นบทเรียน ช่วยให้เกิดความรักความภาคภูมิใจในชาติ มีความตระหนักในคุณค่าของมรดกด้านต่างๆ ช่วยให้รู้จักและเข้าใจในเรื่องของโลก และเรื่องของเพื่อนมนุษยชาติที่กว้างขวางออกไป ฝึกให้คนรู้จักใช้เหตุผลในการพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆ ช่วยในการทำนายอนาคต ดังนั้นการถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้มีความน่าสนใจ ประกอบกับการให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ด้วยการสื่อสารผ่านศิลปะเป็นภาพวาดที่มีสุนทรียภาพ ตามจินตนาการของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์มากขึ้น และสามารถเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้ด้วยความภาคภูมิใจในคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ดีงาม
หนูมาอบรมในวันนี้ หนูมีความรู้สึกว่า หนูดีใจที่ได้มาเรียนวาดภาพและได้รู้เทคนิคในการวาดภาพ กับอาจารย์ระดับประเทศ ในทั้งสองวันนี้ และอยากให้มีการจัดการอบรมแบบนี้อีก และสิ่งที่หนูเรียนรู้ได้ใน2วันนี้ และได้นำไปใช้ในการวาดภาพ ได้ฝึกตัวเอง และได้ฝึกใช้เทคนิคใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยรู้ ขอขอบคุณวิทยากร ที่ได้มาให้ความรู้และอบรมเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
คุณครูได้นำนักเรียนมาเข้าร่วม2คนนะคะ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ เพราะว่าได้ความรู้ได้ทั้งเทคนิคในการนำไปใช้เพื่อต่อยอดเพื่อที่จะสอนเด็กในโรงเรียน ให้ได้มีความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพระบายสี หรือว่าการลงสีเทคนิคการใช้สีการผสมสีนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้นะคะ มากมายหลากหลาย นอกจากว่าเราจะได้ใช้ในผู้กันในการระบายสีแล้ว เรายังสามารถที่จะใช้วัสดุหรือวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นของเรามา สร้างงานศิลปะได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งประสบการณ์ในการจัดอบรม 2 วันเต็มๆนี้ที่ทางท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้ทางดิฉันที่เป็นคุณครูสอนเด็กนะคะ เกี่ยวกับศิลปะด้วยนะคะ ในโรงเรียนก็จะนำไปต่อยอดเพื่อที่จะส่งเสริมเด็กให้ไปสู่การแข่งขันวิชาศิลปะให้ได้ไปสู่ระดับชาติในภายภาคหน้าเป็นลำดับต่อไปนะคะ
ศิลปะเป็นความงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นความงามที่มนุษย์ได้สรรสร้างขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ได้เล็งเห็นความสำคัญในการใช้ศิลปะเพื่อเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของชุมชนในท้องถิ่นของจังหวัดนครพนม วันนี้เป็นบรรยากาศของการอบรมเชิงปฏิบัติการ สืบสานงานศิลป์ ถิ่นพนมนาคา เป็นการใช้ศิลปะเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แนวใหม่วิถีใหม่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1วันนี้ต้อง ชื่นชมนักเรียนและบุคลากรในสังกัดที่ได้เข้าร่วมได้เรียนรู้กับท่านวิทยากรซึ่งเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถคือท่านอาจารย์สงวนมั่งมูลค่ะ ก็ดีใจแทนเด็กๆที่ ได้รับโอกาสนี้แล้วก็เขาได้เรียนรู้ศิลปะเพื่อจะได้นำไปต่อยอด ในการนำศิลปะไปเป็นฐานในการที่จะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพ เพื่อการประกอบอาชีพได้นะคะค่ะก็ เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ขอชื่นชม ท่านผู้บริหารรวมทั้งคุณครูที่ ได้ให้โอกาสนักเรียนได้แสดงความสามารถ ของตนเองผ่านศิลปะ ซึ่ง เห็นผลงานชิ้นงานของน้องๆนักเรียนแล้ว ทุกคน เป็น มีชิ้นงานที่ แสดงให้เห็นถึง ความตั้งใจความพยายาม ของนักเรียนทุกคนค่ะ เป็นผลงานที่เยี่ยมยอดที่สุดนะคะที่นักเรียนได้สรรสร้างขึ้นมา นักเรียนทุกคนนั้น ได้ให้ความสนใจศิลปะแล้วก็เขาเล่าเรื่องผ่านจินตนาการของเขา โดยเฉพาะ เขาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ในชุมชนท้องถิ่นของตนเองผ่านศิลปะ ซึ่งเป็นการสื่อสารในรูปแบบหนึ่งทำให้เห็นภาพความงามทางด้านศิลปะด้วยแล้วก็นักเรียนก็ได้เข้าใจประวัติศาสตร์ชุมชนของตนเองด้วยค่ะ
ครับ สำหรับค่ายวิชาการสืบสานงานศิลป์ถิ่นพนมนาคาในครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่อยู่ภายใต้โครงการ ส่งเสริมการเรียนการสอนประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นก้าวแรกหลังจากที่เราได้คิกออฟไปครั้งหนึ่งแล้วในงานวิชาการนะครับครั้งที่ 71 ที่จัดหน้าโรงเรียนทานน้ำใจ นะครับต้องขอขอบคุณทาง คณะครูลูกๆนักเรียนนะครับแล้วก็ทางท่านประธานเครือข่ายทุกๆท่านนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับของการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอภิชัยธรรมานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นะครับวันนี้มีความยินดีและก็ดีใจมากเลยนะครับที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นั้นนะครับ ได้จัดกิจกรรมนะครับการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ตลอดถึงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับของนครพนมนะครับโดยใช้ชื่อหัวข้อว่าสืบสานงานศิลป์ถิ่นพนมนาคานะครับซึ่ง ชื่อดังกล่าวนั้นก็จะสอดคล้องกับ จังหวัดนครพนมได้ดีนะครับเพราะว่า ถิ่นพนมนาคานั้น เรียกว่าเป็นถิ่นพญานาคนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดนครพนมก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพญานาคซึ่งตอนนี้นะครับก็มีองค์พญาศรีสัตนคราชนะครับเป็น เรียกว่าเป็น ปูชนียสถานนะครับที่สำคัญของจังหวัดนครพนมนะครับเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดนครพนมได้เลยนะครับแล้วในส่วนของการจัดกิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนมนี้เราก็จะเชื่อมโยงนะครับประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนมเพื่อที่จะเชื่อมโยงเข้าสู่ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับซึ่งการเรียนรู้ในครั้งนี้นั้นเราจะใช้ในส่วนของงานศิลปะนั้นเป็นฐานในการพัฒนาเด็กนะครับเพื่อที่จะให้เด็กนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ จังหวัดนครพนม